ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับเดินทางมาถึงผมแล้วครับนี่คือเหรียญมังกรวาระเก้ารอบรุ่นแรกครับเป็นเหรียญมังกรคู่รุ่นแรกพระเกจิอาจารย์อายุหนึ่งร้อยแปดปีหลวงปู่คีบธีระปัญโยวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมครับรุ่นนี้สร้างน้อยแค่หกสิบลังการันตีเนื้อเงินในลังสามเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญเนื้อเงินลงยาสองเหรียญและการันตีเนื้อนวะโลหะในลัง แปดเหรียญนะครับร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับวันนี้วันที่สิบสองมิถุนายนนะครับผมจะ แพ็คจะส่งให้วันนี้สำหรับท่านที่สั่งที่สั่งจองไว้นะครับตอนนี้คร่าวๆเหลือประมาณสามสิบลุ้นโดยประมาณนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดลังให้ท่านชมเลยนะครับอ่าตัดลังเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวจะส่งไม่ทันครับนะวันนี้จะพยายามส่งให้ครบทุกคนทุกท่านนะนี่นะฮะของดีมาแล้วครับเหรียญมังกรคู่ครับ วาระเก้ารอบรุ่นแรกของเมืองไทยนะครับ นี่คือรายการแถมยกลังนะครับ แถมยกลังมาเป็นชุดกรรมการอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับชุดแถมยกลังครับ โอ้โห โอ้โห ลูกค้า ดูฮะ ตะกรุดจานมือครับ ดูฮะ ตะกรุดจานมือหลวงปู่ครับ มาพร้อมเหรียญแช่น้ำมนต์ครับโอ้โหชุดกรรมการแถมยกลังนะลูกค้าดู โอ้โหต้องเอาไปเลี่ยมแล้วเนี่ย นะ โอ้โห ตอกพิเศษต่อกรรมการ เลขสี่สามครับดู โอ้โหสวยมากดู แล้วตะกรุดนี่เป็นตะกรุดจานมือนะเนี่ย ตะกรุดจานมือหลวงปู่ครับ โอ้ยาวเนี่ยผมว่าน่าจะห้านิ้วนะตะกรุดห้านิ้วแน่เลยครับ โอ้สวยมากนี่ แฝนคอได้เลยครับ ใครได้ไปก็นำไปแฝนคอได้เลยครับเนี่ยนะโอ้โหสวยมากนะครับใครสนใจติดต่อมาเลยนะของดีมาเป็นชุดเลยพร้อมตะกรุดกับเหรียญเลยนะครับนะโอ้ชุดนี้ใครได้ไปขึ้นคอนี่สุดสุดแล้วเนี่ยนะครับสุดเลย นะครับโอเคนะครับนะอ่ะนะครับมาดูรายการลุ้นนี่คือใบรายการครับการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะรายการที่หนึ่งนะครับสร้างหกสิบลังครับมาดูในลังของเรานะครับ ไม่มีรายการแถมอย่างอื่นเนาะนะฮะรายการแถมนอกลังไม่มีอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการพระเนื้อเลยนะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ขออนุญาตคะเลยนะครับ หนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับ มีคนสั่งจองไปประมาณ เจ็ดสิบลุ้นโดยประมาณน่าจะเหลือคร่าวๆประมาณสามสิบลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมสักสามลุ้นนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทผมการันตีว่าเปิดออกมารายการไหนนั้นสวยทุกเหรียญเพราะว่าเขาแกะบล็อกสวยมากครับรุ่นนี้ นะครับ วาระดีครับ วาระเก้ารอบวัตถุประสงค์ดีครับ สมทบทุนครับร่วมก่อสร้าง ศาสนสถานครับภายในวัดป่าสุทธาวาสครับ ทั้งเทพื้นคอนกรีตสร้าง ศาลาหอฉันนะครับ แล้วก็ สร้างห้องน้ำนะครับ ไว้รองรับญาติโยมที่เข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ นี่นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพระแล้วนะครับพระเท่านี้พอนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาสามลุ้น เดี๋ยวแกะให้ท่านชมไว้เป็นตัวอย่างสามลุ้นครับ นะครับสามลุ้นครับเดี๋ยวแกะท่านชมเป็นตัวอย่างครับเปิดขึ้นมาครับเขาจะมีใบรายการบอกด้านในเลยนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นรายการที่สี่สิบสองครับเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ นี่นะครับ อัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับเห็นไหม หลังอุดมวลสารนะครับ นี่นะฮะ อัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ด้านหลังอุดมวลสารแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับลูกค้า นี่นะฮะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะมาดูเหรียญถัดไปครับเหรียญที่สองครับเดี๋ยวแกะให้ชมสักสามเหรียญครับ เปิดขึ้นมาครับรายการถัดไป รายการนี้เป็น เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรเหลืองพื้นเขียวขอบแดงครับ นี่เลยนะโอ้โห สวยมากลูกค้าดู สวยมากครับ ตรงจีวรเนี่ยเขาทำแบบสวยมากเลยนะตรงจีวรเห็นไหมฮะ สวยมากเหรียญนี้เลขสามสิบสองครับนี่เห็นนะ โอเคนะครับดูเหรียญถัดไปนะครับ สวยมากรุ่นนี้นะผมการันตีเลยนะครับ แพคเกจจิ้งก็ดูดีแน่นหนานะครับอันนี้เป็น สาม เค ครับ นี่นะเป็น สาม เค นะครับสามกษัตริย์นะครับ โอ้โห ดูครับ เหรียญสวยมากเลยครับดู สวยมาก สาม เค ครับดู เห็นไหมฮะ สวยมากๆครับอันนี้เลขสี่เก้าครับต่อโค้ดเป็นตัวนะ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว นะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับนะวันนี้วันที่ สิบสองมิถุนายนนะครับจะพยายาม แพ็คส่งให้ครบทุกคนทุกท่านนะภายในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับมาดู รายการนี้นะครับ นี่คือชุดกรรมการ แล้วก็แถมยกลังนะชุดกรรมการแถมยกลังเลยอันนี้เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะผมคิดว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ เนื้อพวกสตะโลหะละมั้งนะครับคิดว่านะฮะ นี่นะฮะแล้วก็เป็นตะกรุดตะกรุดนี่ขนาดยาวห้านิ้วนะฮะ ตะกรุดจานมือหลวงปู่นะครับนี่นะครับ เนี่ยมีรอยจานมือหลวงปู่ตะกรุดน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ยาวห้านิ้วแล้วก็มีเชือกนะ เชือกร้อยนะสามารถคล้องคอได้นะครับหรือจะบางคนอาจจะเอาไปคาดเอวแต่ถ้าจะเอาไปคาดเอวก็ต้องเอาเหรียญออกนะครับ ถ้าจะเอาไปแฝนก็แฝนได้เลยนะครับแฝนคอได้เลยนะครับ สวยนะนี่นะครับใครอยากได้ก็ เดี๋ยวมีราคาแบ่งปันให้นะครับนี่ รอยจานมือหลวงปู่ครับนี่ ลายมือหลวงปู่นะ พระเถระพระเกจิอาจารย์อายุหนึ่งร้อย แปดปีนะครับนี่ เหรียญสวยๆครับ อันนี้คือมาชุดเดียวกันนะครับยกชุดไปเลยนะ ทั้งเหรียญทั้งตะกรุดนะครับชุดนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ อ่ะ หนึ่งพัน บาทครับท่านไหนรับปิดมา ชุดนี้ยกไป หนึ่งพัน บาทครับนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะเดี๋ยวให้ผมให้ดูเต็มๆนะครับ ชุดนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ชุดนี้ หนึ่งพัน บาทท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับอ่ะ โอเคทีนี้มาดู รายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่นะฮะ ชืบ อันนี้คืออันปากก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ นี่ หลังอุดมวลสาร อันปากก้าหน้ากากทองทิพย์หลังอุดมวลสารนะครับ จะให้ท่านชมนะครับ นี่นะครับโอ้โหลูกค้าดู เหรียญสวยมากครับดู นะฮะ โอ้โหดูครับ เหรียญสวยมากครับเนี่ยดู ดูรอยแบบนะจีวรผ้าไหมอะดู ดูลายแกะแบบสวยมากนะฮะ อันปากก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ ด้านหลังอุดมวลสารนะครับเลขสิบสามนะเห็นไหม lucky number เลขสิบสาม นี่ด้านหลังอุดมวลสารของหลวงปู่ครับต่อคดเป็นตัวนะ เนี่ยรุ่นแรกด้วยชัดเจนครับวาระเก้ารอบครับ รุ่นแรกอย่างไรก็คือรุ่นแรกนะครับนี่ ชัดเจนอยู่แล้วนะ สวยมากนะครับนี่ ท่านไหนรับก็แจ้งเข้ามานะครับนี่ เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ เอาไปเท่ากับรายการลุ้นแล้วกันนะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทอันปาก้าหน้ากากทองทิพย์หลังอุดมวลสารเอาไปสามร้อยห้าสิบบาท ท่านไหนรับแจ้งมาครับเอาแคปเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับโอเค นะขออนุญาตเก็บนะครับ เอาราคาแบ่งปันครับไม่ต้องคิดมากนะครับ แบ่งปันกันไปครับอีกหนึ่งรายการครับ อันนี้คือเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรเหลืองพื้นเขียวขอบแดงนะฮะลงยา นี่ลงยาเขียวทองทิพย์ยาเขียว ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ นี่นะครับ ลงยาเขียวเหนียวซับโอ้โหสวยมาก เลขสามสองครับ ลงยาจัดเต็มเลยครับรายการนี้ นี่ครับ สวยมากหน้าพระสวยมากลูกค้าดู เดี๋ยวดูหน้าหลวงปู่นี่ หน้าสวยมาก เลขสามสองครับ ต่อโค้ดเป็นตัวนะ หน้าสวยมาก เปิดเอาไว้เท่ารายการลุ้นเลยนะครับเอาไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับท่านไหนรับปิดมา เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนรับปิดมาครับอ่ะแบ่งไป เท่ารายการลุ้นไปเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งไปครับท่านไหนรับก็แจ้งมานะครับ รายการถัดไปครับองค์สุดท้ายครับ อันนี้คือ สาม เค ครับ สามกษัตริย์ครับ สาม เค อันนี้สวยเลยนะเป็นเนื้อบนนะครับต้องบอกก่อนนะ สาม เค เนี่ยนะฮะเป็นเนื้อบนนะครับนี่ นะครับ สวยมากนะครับนี่ เลขสี่เก้าเป็น สาม เค พ่นทรายครับอันนี้สวยมากนะลูกค้า เนี่ยหน้าหลวงปู่สวยมากเลยฮะนะ ดูครับ ดูความสวยความคมชัด องค์หลวงปู่นี่เป็นเงิน พื้นนี่เป็นทอง แล้วก็จีวรเป็นนาคนะครับ ขัดเงาด้วยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรอยขัดเงาเห็นไหมนี่ เลื่อมๆเนี่ยรอยขัดเงา ขัดเงาสวยเลขสี่เก้าต่อโค้ดเป็นตัวนะ รุ่นแรกชัดเจนครับวาระเก้ารอบด้านหลังเป็น เขาเรียกว่ายันสมปรารถนานะครับ นี่สายสมเด็จรุ่นต้องยันสมปรารถนาครับ เหรียญสวยมาก เหรียญนี้เอาเปิดเอาไว้สี่ร้อยบาทอ่ะท่านได้รับปิดมา เอาไปสี่ร้อยบาทสำหรับ สามเค เหรียญนี้สามกษัตริย์พ่นทรายเหรียญนี้เอาไปสาเอาไปสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทท่านไหนรับปิดมาสี่ร้อยบาทครับ ส่งให้ฟรีเลยนะสี่ร้อยบาทอ่ะปิดไปท่านไหนรับแจ้งมานะครับ นะครับรายการลุ้นนะคิดว่าน่าจะยังมีเหลือประมาณสามสิบรุ่นสุดท้ายนะท่านไหนสนใจอยากได้เหรียญไหนอยากได้เลขอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ